สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับนานๆทีจะมาพูดเรื่องของธุรกิจบ้างนะครับขอเป็นตัวแทนหัวหน้าหมู่บ้านนะครับพาไปดูครับมาตรการเยียวยาในช่วงล็อกดาวน์โควิดของต่างประเทศเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับซึ่งมีความเหมือนและแตกต่างยังไงบ้างคลิปนี้นะครับหาข้อมูลมาให้พร้อมทั้งนะครับกับไปเชิงเปรียบเทียบนะครับรวมถึงนะครับความเห็นของผมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของคลิปด้วยว่าเอ๊ะแล้วภาคธุรกิจของประเทศไทยอะครับรับผลกระทบแบบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้อังคารที่ สิบสาม นะครับกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับในสถานการณ์โควิดที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยมากกว่า แปดพัน นะครับขึ้นไปทุกวันเสียชีวิตมากกว่า ห้าสิบ ครับแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราเห็นกันชัดเจนนะวันนี้ก็คือการล้มหายตายจากของธุรกิจและสถานการณ์โควิดเนี่ยมันเป็นปัจจัยภายนอกนะครับที่เราไม่สามารถควบคุมได้ก็จริงนะครับแต่นะครับจริงๆแล้วเนี่ย เรียกว่าหลายๆประเทศนะครับภาครัฐก็เล็งเห็นความสำคัญของกลุ่ม SME และก็ธุรกิจนะครับที่เป็น sector เล็กๆเขาก็จะมีนโยบายในการช่วยเหลือคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมานะครับเรียกว่าแชร์ความรู้แล้วกันนะครับแล้วก็แชร์ข้อมูลจากที่ไปหามา แต่ละประเทศเขา support แต่ละธุรกิจยังไงบ้างนะครับอันนี้นะครับก็อ้างอิงข้อมูลจาก Official Website ของภาครัฐนะครับของแต่ละที่นะครับว่าเขาช่วยทั้งคนธรรมดาและภาคธุรกิจยังไงบ้างความสำคัญมันเป็นอย่างนี้ครับภาคธุรกิจเนี่ยมันมีความสำคัญมากนะครับในโลกความเป็นจริงเนี่ยประเทศเจริญแล้วเนี่ยเราเราไปดูเนี่ยจะเห็นว่าเขาส่งเสริมธุรกิจแล้วก็มี SME เยอะแยะไปหมดเลยครับเพราะ SME เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่สำคัญมากในการหมุนเศรษฐกิจมี SME ก็มีการจ้างงานครับและที่สำคัญครับมันเป็นการกระจายความเสี่ยงของภาครัฐนะครับสมมุติว่าถ้าเรามองแบบคนลงทุนเป็นภาครัฐนะคุณไปลงทุนนะครับในภาคบริษัทใหญ่ๆล้มตึงคนเนี่ยอัตราว่างงานพุ่งพรวดเลยนะครับเพราะว่าแน่นอนครับคนตกงานเยอะแต่ SME มันคือการกระจายความเสี่ยงครับก็หนึ่ง SME อาจจะมีลูกจ้างห้าคนสิบคนยี่สิบคนห้าสิบคนสองร้อยห้าสิบคนอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับภาครัฐเนี่ยจริงๆพึงจะต้องรักษา SME มันเป็นเหตุผลให้ทุกๆประเทศครับนโยบายในการที่จะเป็นแพ็กเกจเพื่อ support SME เยอะมากนะครับส่วนประเทศไทยเดี๋ยวเรามาพูดกันตอนหลังเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูของต่างประเทศก่อนนะครับว่าเริ่มต้นยังไงแต่ definition ของ SME นะครับถ้าอ้างอิงตามกรมสรรพากรเนี่ยก็คือจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับแล้วก็ทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้านก็ยังถือว่าอยู่ในข่ายของ SME นะครับเอ่อ เราไปดูนะครับว่าแต่ละประเทศช่วยยังไงเนี่ยผมเริ่มต้นที่แคนาดาก่อนอันนี้พูดถึงภาคธรรมดาด้วยนะแคนาดาเนี่ยนะครับถ้าเข้าไปดูเนี่ยเว็บไซต์จะเคลียร์มากแล้วอ่านง่ายมากครับแล้วก็เข้าใจง่ายครับเขาช่วยเหลือโควิดอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยถ้าบอกที่ภาคลูกจ้างเขาให้ห้าร้อยเหรียญนะครับต่อ week นะหักภาษีแล้วเหลือสี่ร้อยห้าสิบนะครับเป็นเวลาสามสิบแปด week นะครับอันนี้คือข้อความ detail ที่ปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ของ government เลยคือให้แบบนี้เลยนะครับแล้วการให้เนี่ยหมายถึงการให้บุคคลที่มีรายได้ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมดทุกประเภทรวมถึงพวกประเภทแบบทำงานอิสระด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าเป็นข้อดีในการพยุงคนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยกลุ่มที่เป็นพวกฟรีแลนซ์นะครับเขาก็ให้แล้วก็ยังมีนะครับใครที่ต้องกักตัวแล้วสูญเสียรายได้นะครับอันนี้ออกเป็นอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับสมมติว่าคุณงานคุณไม่ได้ลดลงแต่ทำอยู่แต่ว่าต้องไปกักตัวครับสิบสี่วันนะครับหรืออาจจะกักตัวหนึ่งเดือนรัฐก็ชดเชยอีก week ละสี่ร้อยห้าสิบนะครับสัปดาห์ละสี่ร้อยห้าสิบเหรียญนะครับคุณก็เอาค่าเงินดอลลาร์นะครับคูณเข้าไปว่าเท่าไหร่หรือว่าเอาค่าเงินโทษค่าเงินแคนาดานะครับ คูณเข้าไปว่ามันเท่าไหร่ภาคธุรกิจครับ support ยังไงบ้างภาคธุรกิจเนี่ยนะครับมีตั้งแต่การจัดหาเงินทุนซึ่งในทุกประเทศทำหมดนะครับจัดหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยถูกนะครับ แต่ที่เยอรมันอ่าขอโทษที่ ผมไปติดอะไรกันเยอรมันนะที่แคนาดาเนี่ยนะครับให้ ช่วยค่าเช่านะครับค่าเช่าเนี่ยช่วย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดว่ามีการล็อกดาวน์ครับในพื้นที่ไหนหรือธุรกิจไหนที่ถูกแบบเปิดไม่ได้เลยอ่ะมันมีเพิ่มอีก ยี่สิบห้า แล้วเราสามารถเอามารวมกันรับทั้งคู่เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพื่อให้ธุรกิจยังสามารถ survive อยู่ได้จะเห็นว่าให้เขาให้ความสำคัญกับธุรกิจนะครับแล้วก็คนมากเพราะว่ากว่าธุรกิจหรือธุรกิจจะเกิดได้อะนะครับมันใช้เวลานานเนาะมันไม่มันไม่ได้ง่ายกว่าจะมาเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็มีหน้าที่ในการรักษานะครับคราวนี้นะครับเรามาดูเรามาดูเรามาดูประเทศต่อไปแล้วไปดูออสเตรเลียครับผมไปดูในเว็บไซต์ของ New South Wales Government นะครับออสเตรเลียเนี่ยให้เป็นแพ็กเกจนะครับช่วยสูงสุดนะ ห้าหมื่น อ่าขอโทษอ่า ห้าพัน นะครับถึง หนึ่งหมื่น นะครับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะแต่มันมีเกณฑ์ครับตามรายได้ที่หายไปถ้าหายไปมากกว่า หนึ่งหมื่น นะครับ เหรียญนะครับคือดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยนะครับก็เขาจะช่วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า เจ็ดพัน นะครับเขาช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า ห้าพัน เขาช่วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เอารายได้มาเป็นตัววัดแล้วก็ช่วยหมดนะครับแล้วก็เขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องพวกธุรกิจที่เป็นพวก hospitality อะโรงแรมการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นออสเตรเลียเนาะแล้วก็เหมือนกันครับคือการจัดหาแหล่งเงินทุนให้นะครับเพื่อให้ธุรกิจอยู่ได้อย่างผมโทรไปถามเพื่อนที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยคือล็อกดาวน์เนี่ยเขาไม่ได้เครียดมากเพราะภาครัฐเนี่ย support นะครับเพราะทำธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยนะครับเนาะ มาดูประเทศต่อไปครับสิงคโปร์ครับสิงคโปร์เนี่ยนะครับฝั่งลูกจ้างเนี่ยเขาช่วยสูงสุดถึง เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แล้วแต่อาชีพอย่างพวกถ้าเป็นสายการบินหรือท่องเที่ยวเนี่ยเขาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้เดิมถ้าเป็นธุรกิจครับณวันนี้เนี่ยนอกจากการจัดหาแหล่งเงินกู้นะครับแล้วนะนะครับเขายังงดเว้นค่าธรรมเนียมครับที่น่าสนใจต่างจากที่อื่นนะของภาครัฐทั้งหมดจริงๆของที่อื่นอาจจะมีแต่ว่าผมอ่านไม่ถึงเพราะว่าเวลาเราไปอ่านเว็บไซต์ที่เป็นในเรื่องของโอเปนะครับหลายประเทศอ่ะจะเห็นว่าบูรณาการมากตรงที่ว่ามีการแบ่งประเภทนะครับธุรกิจด้วยแบ่งความเดือดร้อนแบ่งสถานการณ์คือแบ่งหลายอย่างมากคือหลักเกณฑ์มันเยอะหลายแบบมากแต่หลักๆแล้วเนี่ยคือไปช่วยธุรกิจ support ให้ธุรกิจและลูกจ้างเนี่ยอยู่ได้ให้คนอยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการล็อกดาวน์ในเมืองนอกเนี่ยนะครับ ประชาชนเนี่ยก็จะไม่ได้เดือดร้อนมากเพราะว่าถามว่าเดือดร้อนไหมระดับหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกแต่เขายังมีรายได้อยู่เพราะว่า government เนี่ยตัวรัฐบาลเนี่ย support นะครับแล้วก็ที่สิงคโปร์เนี่ยก็ไปงดค่าเช่านะครับ อะไรก็ตามที่เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐเลยสี่เดือนไม่ต้องจ่ายเลยสมมติว่าไปเช่าอะไรที่มันเป็นแบบอสังหาริมทรัพย์ของรัฐหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับรัฐเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายสี่เดือนอันนี้คือสิงคโปร์นะครับคราวนี้เรามาดูอ่ะมาประเทศเจริญแล้วถัดมานะครับเมื่อกี้สิงคโปร์เล็กหน่อยคราวนี้มาดูใหญ่หน่อยครับประเทศนี้สถานการณ์โควิดเนี่ยก็ไม่ได้ เลวร้ายมากแต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับก็ยังอยู่เป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะครับปีนี้ซึ่งแว่วๆว่าน่าจะเป็นโอลิมปิกแบบไม่น่ามีคนดูอ่ะคือคือหมายความว่าจัด stadium ให้แข่งแล้วถ่ายทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อาจจะไม่เอาคนเข้าไปดูใน stadium อะไรอันนี้ยังไม่ firm นะแต่ผมได้ข่าวแบบนั้นคือญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นเนี่ย แน่นอนครับเป็นเจ้าแห่งการช่วยเหลือเลยช่วยเหลือดีมากนะครับในภาคธุรกิจแล้วก็ป่าภาคของประชาชนอย่างประชาชนที่ถูกล็อกดาวน์เนี่ยเงินโอนเข้าบัญชีเปี้ยงเปี้ยงผมถามเพื่อนมามีเพื่อนไปญี่ปุ่นนะครับก็เขาก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบเดือดร้อนกับกับโควิดที่เดือดร้อนนะคือเรื่องภาวะโรคภัยแต่ไม่ได้เดือดร้อนกับเรื่องของการแบบที่จะต้องมาคิดในเรื่องของค่าเช่าห้องเพราะญี่ปุ่นทุกอย่างแพงหมดนะครับค่ากินค่าอยู่มากเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยโอนนะครับรายได้ให้นะครับส่วนภาคธุรกิจครับรัฐบาลเนี่ยมีเงิน subsidize ให้นะครับตั้งแต่หนึ่งล้านเยนถึงสิบล้านเยนหนึ่งล้านเยนถึงสิบล้านเยนนะเยอะมากนะครับนะครับต่อธุรกิจนะต่อขึ้นอยู่กับประเภทธุรกิจว่าคุณเป็นแบบไหนแต่ที่สำคัญครับมันมีตัวหนึ่งที่ผมอ่านแล้วผมก็ไปหาความหมายมาคือเป็นช่วยในเรื่องของ ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าโมโนซึคุรินะครับคือ ไอ้ตัวนี้มันเป็นเรื่องของแบบการลงทุนอะภาคการผลิตการสั่งของการสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นเงินที่ลงไปอะนะครับอันเนี้ยนะครับมี rate ในการช่วยนะ SME สำหรับที่ลงเงินไปแล้วแบบทำธุรกิจไม่ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับก็คือมีตั้งแต่แบบหนึ่งต่อส่วนสองคือครึ่งหนึ่งหรือสองในสามอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้ธุรกิจที่แบบเนี่ยเพิ่งจะเกิดหรือว่าดำเนินไปแล้วสามารถอยู่ได้นะครับเนี่ยอันนี้คือมาตรการการช่วยเหลือนะครับในต่างประเทศที่ผมไปหยิบยกมารอบๆนะครับคราวนี้คราวนี้กลับมาดูฝั่งประเทศไทยบ้างนะครับจากที่นะครับประสบการณ์อย่างที่ถามนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าคนรอบตัวหรือคนทำธุรกิจในวงการมานะครับแน่นอนครับภาครัฐเราก็พยายามจะช่วยเหลือนะครับ ประเทศไทยเนี่ยจะมีในเรื่องของ เงินที่เป็นซอฟต์โลนนะครับเป็นเงินกู้เป็นเงินกู้ นะครับจริงๆที่อื่นก็มีไงแต่เขาก็มีในฝั่งของรายได้ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยมีฝั่งเงินกู้ ย้ำอีกทีเงินกู้เพราะอะไรครับเงินกู้เนี่ย ที่สำคัญคือมันต้องมีดอกเบี้ยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่มีเงินกู้เนี่ยไม่ได้ไม่อ่าก็คือช่วยธุรกิจได้ดอกเบี้ยถูกโอเคช่วยได้ครับแต่อย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นฝั่งรายจ่ายที่เป็น spending เยอะเพราะว่าเงินกู้ก็มีดอกเบี้ยครับ มาตรการการช่วยเหลือที่ทำเมื่อปีที่แล้วครับคือการพักชำระหนี้หกงวดนะครับ ถือว่าโอเคดีเลยนะครับแต่การพักชำระหนี้ของภาครัฐนะครับในประเทศไทยเป็นการพักเอาไว้เฉยๆคือไม่ได้งดนะครับพอคุณครบหกเดือนตามระยะนี่ก็คือประมาณพฤศจิกาของปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ยเงินดอกเบี้ยทั้งหมดมันจะถูกรวมเป็นก้อนแล้วก็อยู่ที่แบงค์ครับบางแบงค์ก็ใช้วิธีเฉลี่ยหรือบางแบงค์ก็จะเรียกให้จ่ายทั้งหมดเป็นเหมือนคลื่นลูกมหึมาครับที่โถมใส่ SME บ้านเรานะครับซึ่งอันนี้จริงๆผู้ที่คิดนโยบายต้องคิดนอกจากนั้นครับถ้าเราไปดูสถิตินะครับในการ ที่เขา ช่วยเนี่ยนะครับก็คือเงินกู้เนี่ยปีก่อนเนี่ยมีห้าแสนล้านครับแต่ปล่อยได้จริงๆเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านนะครับอ่ะแสนล้านก็คือหนึ่งแสน หนึ่งจุดสองสอง แสนล้านอ่ะก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ถูกแล้วนะครับล้านถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับเพราะนะครับ SME ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้นี่ผมพูดเป็นข้อเสียไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากอะไรครับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับการจัดหาแหล่งเงินกู้ทัศนะของผมอันนี้อันนี้ต้องตอบตรงนะช่วงหลังที่ของประเทศไทยเนี่ยอันนี้คือจากมุมมองของผมเองนะครับไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานหรือองค์กรอะไรที่ทำอยู่ทั้งนั้นนะครับคือโดยทัศนะของผมเนี่ย ภาวะเศรษฐกิจไม่ดีครับคุณมาปล่อยกู้ เพื่อช่วยธุรกิจแต่เกณฑ์การพิจารณาของสถาบันการเงินครับก็พิจารณาแบบเศรษฐกิจดีคือทุกอย่างคุณต้องดีหมดพอร์ตดีทุกอย่างดีถึงจะปล่อยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมส่วนหนึ่งถึงล้มไปในตอนนั้นอีกส่วนหนึ่งครับที่เกิดขึ้นก็คือมันล้มหลังจากที่ต้องเจอกับตัวดอกเบี้ยก้อนมหึมาหกเดือนที่ผมพูดถึงนะครับ นโยบายการหาแหล่งเงินทุนให้ไม่ใช่ไม่ดีเพราะว่าข้อดีคือเขาพยายามทำดอกเบี้ยให้ถูกมากๆนะครับแต่ที่บอกข้อเสียคือการจะผ่านเกณฑ์เงินกู้ยากมากเพราะฉะนั้นปล่อยออกมากี่ครั้งนะครับวงเงินคนจะแย่งเงินเยอะตอนแรกเหมือนจะเต็มแต่ว่าปรากฏว่าปล่อยไม่ได้นะครับก็แล้วสถานะผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยสถานะการเงินหลายธุรกิจไม่ดีมากแต่ต้องไปเจอการพิจารณาแบบเศรษฐกิจดีๆอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคในการที่เราจะมานั่งปล่อยกู้นะครับของแบงก์แล้วก็ของ SME ที่ได้รับเงินกู้มาเพื่อพยุงให้ SME อยู่ได้นะครับอันนี้คืออันหนึ่งที่เจอมานะครับแล้วก็อยากเอามาคุยให้ฟังเนาะนอกจากนั้นยังมีเรื่องการช่วยเหลืออะไรอีกครับ ช่วยเหลือในเรื่องของลดค่าประกันสังคมครับแต่อันนี้ทำที่หลังนะวิธีคิดคือเขาอะไปลดค่าประกันสังคมลูกจ้างก่อนนะครับก็คือเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเดือนเนาะนะครับนายจ้างเนี่ยเท่าเดิมแต่ลืมคิดไปครับว่าจริงๆแล้วอ่ะนายจ้างเนี่ยเป็นต้นทางเนาะถามว่ามันจำเป็นต้องจ่ายไหมก็เขาก็จ่ายมาตลอดไงนะครับแต่ถ้าเกิดวิธีคิดเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของ SME ที่เป็นต้นทางครับเพราะว่าถ้าต้นทางคุณลองคิดดูนะครับถ้า SME ยังอยู่ได้ลูกจ้างอ่ะนะครับเขายังมีงานทำอ่ะภาครัฐก็ไม่ต้องช่วยเหลือไงครับก็ไม่ต้องซับซิไดไม่ต้องสนับสนุนเพราะว่าเขายังมีเงินเดือน SME ยังพอไปได้เนี่ยที่ผมบอกคือความสำคัญของ SME เนาะแต่ถ้า SME ล้มไปด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นครับก็หมายความว่าถ้า SME ล้มลูกจ้างเหล่านี้ก็ต้องไปรอรับการช่วยเหลือนะครับจากกองทุนประกันสังคมเนี่ยอันนี้คือเหตุผลที่ ผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมามองใหม่ว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับ SME มากขึ้นอย่างที่บอกย้ำอีกครั้งนะครับอันนี้ในลักษณะของผมนะครับที่เป็นผู้พูดเองนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานหรือองค์กรไหนนะครับตอนหลังเนี่ยเขาถึงมาลดของนายจ้างเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างที่บอกว่าช่วงแรกเนี่ยเก็บเต็มมาตลอดก่อนเนาะในช่วงที่เป็นวิกฤตนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วแล้วก็มีมาตรการที่จะช่วยลดนะครับการจ่ายเงินประกันสังคมหรือว่าอะไรเงี้ยให้ ตลอดเนี่ยเขาก็จะมีมาช่วยเรื่อยๆนะครับอันต่อมาครับโครงการภาครัฐนะครับต่างๆนะครับถามว่าไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งหรืออะไรเงี้ยครับกลุ่ม SME ที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลได้รับ ตัวนี้ไหมตอบเลยนะครับไม่ได้เพราะอะไรครับหลักเกณฑ์คือไม่สามารถเข้าไปร่วมโครงการได้ครับเพราะว่าเขาเน้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กที่เป็นจุลภาคจริงๆก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าพอทำแล้วอย่างเงี้ยหมายความว่าอะไรครับคุณออกแคมเปญมาเท่าไหร่กลุ่มธุรกิจเนี่ยถ้ามองในแง่ของ SME นะก็ไม่ได้รับคนที่อยู่ตรงกลางผมไม่พูดถึงธุรกิจที่เป็นแบบระดับแบบประเทศอะไรไปอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็มีลู่ทางอันอื่นที่ช่วยเหลือเขาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในกลุ่มที่เป็น SME ที่คุณสร้างมาตั้งนานเป็นหจกบจกไม่สามารถเข้าไปรับนะครับตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับคุณลองย้อนมองย้อนกลับมาอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ยแต่ต้นทางของการจ้างงานคือกลุ่มนี้ครับแสดงว่ารายได้ก็จะไม่มาสู่ส่วนนี้นะครับอันนี้นะอันนี้เป็นอีกมุมมองนะครับเพราะในส่วนนี้ครับธุรกิจที่อยู่ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับก็ล้มครับพอล้มปุ๊บการจ้างงานก็หายไปลูกจ้างก็ต้องไปรอรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐเห็นไหมมันเป็นลูกโซ่วนไปวนมาหมดเลยครับเป็นเชิงผลกระทบทั้งหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในปีก่อนๆนะครับที่ผ่านมาซึ่งเราก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะมาตรการต้องกลับไปคิดว่ามาตรการช่วยเหลือ SME วันนี้ มันเพียงพอไหมนะครับที่จะประคองให้ SME อยู่ได้นะครับ เพราะอย่าลืมว่า SME เนี่ยทุกอย่างต้องเป๊ะแล้วก็จ่ายหมด ปีนี้นะครับสิ่งที่เจอครับแล้วไม่มีใครพูดถึงเลยคือขึ้นอัตราภาษีป้าย นะครับถามว่าขึ้นอัตราภาษีป้ายเนี่ยมีผลยังไงครับ รายจ่ายของ SME มากขึ้นโดยที่อย่างที่บอกเขาประคองธุรกิจ คือหลายๆ ผมจะได้คุยกับผู้บริหารของฝั่งไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินอะไรหลายๆครั้งผมเคยโดนคำถามนะครับถามว่าอ้าวแล้วธุรกิจอื่นๆอ่ะที่ไม่ใช่กลุ่มร้านอาหาร ไม่ใช่กลุ่มผับบาร์กลุ่มที่ถูกปิดไปอ่ะได้รับผลกระทบยังไง วิธีการมองต้องมองแบบนี้นะครับถามว่าวันนี้โควิดเนี่ยมันไปกระทบกำลังซื้อและการออกมาจับจ่ายใช้สอยของคน เพราะฉะนั้นมันกระทบในทุก section ครับ ทุกทั้งหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นวิธีการมองคือคุณต้องมองธุรกิจที่มันเป็นธุรกิจปกติด้วย แล้วก็ให้ความสำคัญกับอย่างตัวอย่างที่ผมยกมาหลาย ๆ ประเทศเขาจะบอกเลยว่าถ้าเป็นกลุ่ม hospitality แล้วก็ tourist เนี่ยก็จะมีส่วนช่วยมากขึ้น เพราะว่าเขาได้รับผลกระทบหนักจริง ๆ นะครับ แต่ส่วนธุรกิจอื่น ๆ นะครับที่อย่างที่บอกยังอยู่ได้ยังจะวายอยู่ได้ ก็จะมีการช่วยอื่น ๆ มาอย่างที่บอกตั้งแต่เรื่องการงดเว้นค่าธรรมเนียมหาแหล่งเงินทุน รวมถึงเงิน subsidize บางอย่างนะครับ แบบไม่มีเงื่อนไข นะครับ ย้อนกลับมาดูประเทศเราครับ แอบยิ้มนิดนึงแล้วของเรามีหรือยัง นะครับ ถ้ายังไม่มีนะครับ ก็อยากให้คลิปนี้เป็นตัวหนึ่งที่แบบไปจุดประกายแบบภาครัฐนะครับ เผื่อว่าจะมีไอเดียหรือว่ามี ความช่วยเหลืออะไรเนี่ยไปถึง SME และหลาย SME ที่เป็นต้นทางเขายังจ่ายภาษีให้คุณอยู่นะครับเขายังจ้างงานและแบกพนักงานทุกคนอยู่นะครับเขาอย่าเรียกว่าแบกเลยจริงๆเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาเต็มใจเขาสู้อยู่นะครับ แต่ภาครัฐต้องช่วยเขาเพราะวันนี้วิกฤตนี้นะครับเป็นวิกฤตที่เราต้องสู้ร่วมกันเนาะนะครับ ผมก็ ขอทำหน้าที่ในฐานะที่แบบอยากสะท้อนมุมมองบางอย่างให้เห็นบ้างนะครับ จริงๆในกลุ่ม SME เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องที่เราสามารถเอามาคุยในเชิงธุรกิจได้ว่าเฮ้ยในประเทศไทยเนี่ยเรื่องอย่างเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบ้างจากที่เจอว่าเฮ้ยมันช่วยส่งเสริมให้เกิด SME หรือทำให้ SME อยู่รอดหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราไว้คุยกันในคลิปอื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ กันเนาะโอเค ไปละบ๊ายบาย